ได้ทุกคนได้ทุกคนจริงๆ โอเค เอาละครับ สวัสดีนะครับผมนะฮะ MC HYM นะครับผมวันนี้นะครับมารีวิวเลยนะครับผมกับที่นี่เลย MD House Light and Sound นะครับผมแล้วก็สามารถติดต่องานบอกไว้ก่อนเลยขายของก่อนเลยนะครับผมที่ www.mdhousegroup.com นั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับผลงานของเขาเข้าไปดูได้เลยนะครับผมผลงานนี้โอ้โหต้องบอกเลยนะครับ กดไลค์เป็นล้านนะครับผม unlike 100 ล้านครับผม โอ้โห จัดกันชุดใหญ่ชุดเต็มกันเลยทีเดียวล้อเล่นหยอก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 คือที่นี่เนี่ยนะครับเขามีให้จัดให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับผมที่คุณเห็นแล้วก็ฉากสวยๆแบบนี้เนี่ยจริงๆเป็น green screen นะครับผืนใหญ่มากนะครับผมคือวันนี้ถ้าเกิดคุมชลบุรีได้จะคุมไปให้หมดแล้วนะครับผมใช้เป็นแบบฉาก green screen เลยเจ้า green เจ้า blue เนี่ยมีให้หมดนะครับผมชอบแบบไหนจัดได้เลยรวมจนถึงนะครับ อยากจะแบบเฮ้ยจัดเวทีนะครับผมอยากจะมีแบบโอ้โหจอนู่นจอนี่นะครับ แกมีทุกอย่างนะครับผมของดีจริง ๆสำหรับที่นี่นะครับผมทุกงานจัดหมดไม่ว่าจะเป็นงานบวชนะครับ งานแต่งนะครับผมงานขึ้นบ้านใหม่ งานกฐินนะครับ งานลอยกระทงนะครับ ผมงานโป๊ยเซียนบานดอกบัวบานนะครับ ขึ้นเสาไฟฟ้าหลังบ้านนะครับ ผมขึ้นบ้านแม่ยงแม่ยายแกทำหมดนะครับ ผมและวันนี้นะครับถ้าเกิดสนใจนะครับ อยากจะจัดงานนะครับ ผมวันนี้นะครับเรามีทีมงาน live stream อย่างเต็มข้อเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมาเห็นผมตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมไม้นี่ไม่มีถือนะครับ ใช้เป็น isomax แบบนี้นะครับผมใช้2ทีขาดครับผมไม่ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกใช้ได้นานเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เห็นไหมไม่ต้องถือสคริปต์ให้เมื่อยมือเลยทีเดียว ถ้าสนใจติดต่อพี่ชายผมได้ครับ MD House Light and Sound ครับผม จัดไป